มหาวิทยาลัยรังสิตจัดโครงการ Big Cleaning Day ซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมด้วย งานนี้ได้รับเกียรติจากดรอาทิตย์อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมเปิดงาน เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
เราก็น้ำท่วมทั่วทั้งมหาลัยนะครับ ก็ เสียหายประเมินทั้งหมดเจ็ดร้อย ยี่สิบห้าล้านกว่า แต่ว่าก็จะต้องลงในรายละเอียดว่าจะอะไรเสียหายบ้าง อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือมากๆหนักๆนะครับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย ซึ่งนอกจากเครื่องมือแล้วมันก็มีเป็นสตูดิโอทีวีสตูดิโอ ต่างๆ ซึ่งเรามีพร้อมอยู่ในนั้นก็เสียหายหมด เชื้อราทุกตึก ต้องรื้อทิ้งหมด ฝ้าเฟอร์เพดานทุกห้องนะครับ แล้วก็เสียหายเยอะ วันนี้ก็น่าชื่นใจมากนะครับ เป็นภาพที่ต้องเรียกว่าตายแล้วเกิดใหม่ ก็ได้รับความเห็นใจเมตตาจาก คนที่มาร่วมเยอะแยะจากธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ มหาวิทยาลัยก็จากแทบทุกมหาลัยเอกชนเลย มาหลายคนมาหลายฝ่ายรวมทั้งลูกศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของเรานะครับ มาร่วมกันวันนี้ก็ชื่นใจมาก ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้วันนี้เนี่ย มากกว่า ที่เราเสียไปด้วยซ้ำ ฉะนั้นดีใจครับที่เหมือนกับเราเกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่ทุกคนก็ต้อนรับใช่ไหม บรรยากาศก็ ก็ชื่นมื่นดี
งานนี้นับว่าเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่หลังจากที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม เอาเป็นว่าเราไปดูความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนๆชาวรังสิตกันค่ะ
ก็รู้สึกดีได้มาช่วยอะค่ะ เพราะว่าก็ท่วมเยอะก็มาช่วยกันจะได้สะอาด
ก็เป็นคณะของเราครับ ก็อยากทำให้มันสะอาดเหมือนเดิม เป็นมหาลัยของเราด้วย
ก็มันก็เหมือนบ้านของเราก็มาช่วยกันนะคะ
โทรมมากเลยค่ะ ปกติจะเห็นมอรังสิตแบบว่าสดใสกว่านี้ ก็ดีนะคะ คือแบบปกติแบบจะไม่ค่อยมาเจอกันอะไรเงี้ย กันนี่ก็เหมือนมารวมกันนะคะ
ตกใจว่าท่วมขนาดนี้เลยเหรอ เพราะไม่เคยท่วมมาก่อนเลย ดีใจที่มีส่วนหนึ่งในการช่วยของมหาวิทยาลัยค่ะ
ไม่เพียงแค่เพื่อนๆชาวรังสิตเท่านั้น งานนี้ยังมีเพื่อนๆจากต่างมหาวิทยาลัยหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก็ในฐานะศิษย์เก่านะคะ ก็เห็นแบบ เห็นน้ำมาเยอะตั้งแต่แบบเห็นข่าวอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกแบบ เสียใจเนาะแล้วก็แบบว่าอยากกลับมาช่วยมหาลัยก็วันนี้ก็ก็ตั้งใจมาเลย
ช่วงที่เขากั้นน้ำพนังกันตรงนู้นใช่ไหมคะก็มีมีโอกาสได้ไปแบบว่าเอ่อทำแพ็คกระสอบทรายด้วยเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็คือในเมื่อมวลน้ำมันมาเยอะมากเกินที่จะแบบกั้นไว้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกเสียใจ แต่ในขณะเดียวกันนะคะที่ได้มาเห็นวันนี้เนี่ยคือตอนนี้เช้ามากเก้าโมงแปดโมงเนี่ยคนมากันเยอะมากขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเออเราว่าน้ำเนี่ยที่มันมาเยอะแล้วอะเนอะแต่ว่าน้ำใจเนี่ยคนไทยเนี่ยเยอะยิ่งกว่า
เอาเป็นว่าเราไปดูสภาพความเสียหายของแต่ละคณะกันดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์และเพื่อนๆที่นี่จะรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็คือน้ำท่วมทุกตึกนะครับซึ่งสูงที่สุดเนี่ยนะครับคือสองเมตรสามสิบ นิเทศศาสตร์นั้นเนี่ยท่วมอยู่สองเมตรยี่สิบ นะก็อยู่ระดับรองๆลงมาหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามบริเวณชั้นล่าง ของคณะนิเทศศาสตร์ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการต่างๆสตูดิโอสามสตูดิโอห้องหนึ่ง เอ็ม ซี อาร์ นะครับแล้วก็ประมาณยี่สิบห้องตัดต่อนะครับแล้วก็ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับความเสียหายมันเหมือนกับว่า สองเดือนที่ผ่านมามันเหมือนกับฝันร้าย นะฝันร้ายที่มันกลายเป็นจริงนะครับซึ่งเราก็ ในการที่มาทำความสะอาดครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็คือการ ตื่นจากฝันร้ายนะครับเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่เหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยผ่านพ้นไป วันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวนิเทศศาสตร์นะครับทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันบุคลากรของนิเทศศาสตร์นะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาปฏิบัติ ในการทำความสะอาดครั้งนี้
ความเสียหายของคณะไอทีจะไม่ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่มากนะเพราะว่าจริงๆคณะเราอยู่บนชั้นสิบ มันก็เลยไม่ไม่มีผลกระทบในเรื่องนี้เท่าไหร่มากนัก แต่อย่างตึกที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะมีห้อง auditorium ซึ่งเป็นห้องประชุม slope อย่างเงี้ย ก็เสียหายเยอะก็หมดเลยแหละ แต่ถ้าในภาพรวมของมหาลัยเองเนี่ยโอ้โหก็อย่างที่เห็นเนาะ มันไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะสูงขนาดเนี้ย แต่ผมว่า โดยรวมแล้วเราเองก็ ทุกคนก็ค่อนข้างรักมหาลัยเนาะกลับมาช่วยกันค่อนข้างเยอะผมว่า อีกไม่กี่วันทุกอย่างก็น่าจะกลับมา ในในสภาวะเดิมแล้วคงมีไลฟ์อีกครั้งหนึ่งอะ
ในส่วนของตึกสามนะคะความเสียหายก็ไม่ได้มากมายนักเนื่องจากว่าเรากำลังอยู่ในช่วงจะ renovate ตึกเพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยก็จะไม่มีออฟฟิศอยู่นะคะก็จะมีส่วนออฟฟิศบางออฟฟิศเท่านั้นเองที่ยังไม่ได้ออกไปแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะวันนี้ที่มาก็เน้นมาทำความสะอาดมหาวิทยาลัยมากกว่านะคะเพราะส่วนของคณะทุกอย่างยังเรียบร้อยดีค่ะตั้งแต่น้ำท่วมไปก็ติดตามทาง Facebook ตลอดนะคะค่อยๆทำใจต้องบอกทำใจรู้สึกเหมือนเป็นบ้านของตัวเองนะคะแต่ทุกวันก็ทำใจยากขึ้นเรื่อยๆยิ่งภาพสุดท้ายที่เห็นว่าต้นไม้มันไม่มีต้นไม้อีกต่อไปมันเป็นสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าก็รู้สึกกำลังใจยังดีเนื่องจากว่าคนก็พร้อมจะเข้ามาช่วยกันทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาก็ไม่เป็นไรทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม
นับว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างความรักและความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ แม้ว่าน้ำจะลดลงแล้วแต่ความรักความสามัคคีของเราจะยังอยู่ ยังไงคนไทยก็ไม่ทิ้งกันนะคะ